มันก็เป็นข้อสังเกตอยู่แล้วครับว่าไม่น่าจะเกิดความชอบธรรมที่จะนำ
ไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายที่เป็นอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายซึ่งอย่างเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเป็นนะคะคณะที่ปรึกษาของรัฐบาลเองนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ใดรวมทั้งอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลซึ่งเคยเป็นอดีตตุลาการนะคะแล้วก็เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นทุกฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นปรมาจารย์ทางด้านกฎหมายท่านใดนะคะฟันธงว่าการยุบสภาโดยบุคคลผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนนายกนั้นไม่ได้ค่ะเพราะอะไรเพราะไม่ได้เป็นอำนาจเต็มของตนเองค่ะภูมิธรรมเนี่ยไม่ได้ชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะแต่ภูมิธรรมเป็นรักษาการนายกหรือว่าเป็นปฏิบัติหน้าที่แทนนายกระหว่างนี้เท่านั้นค่ะเขาเนี่ยให้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ให้ปฏิบัติหน้าที่ในสิ่งที่เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีค่ะดังนั้นกฎหมายกำหนดไว้ว่าอำนาจของนายกรัฐมนตรีเท่านั้นที่จะมีอำนาจในการยื่นขึ้นไปเพื่อที่จะขอยุบสภาได้ค่ะดังนั้นจบค่ะใครก็ตามแต่ที่ไม่มีอำนาจแต่ไปทำหน้าที่นะคะแทนบุคคลผู้ซึ่งมีอำนาจเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่ไปทำเรื่องในสิ่งที่กฎหมาย ถึงแม้ว่ากฎหมายไม่ได้มีการดีเทลละเอียดแต่ว่าเป็นเรื่องของระเบียบปฏิบัตินอกจากจะเป็นระเบียบปฏิบัติแล้วยังเป็นเรื่องที่ไม่ถูกตามหลักของประเพณีและนอกจากไม่ไม่ถูกตามหลักของประเพณีแล้วเนี่ย และขณะเดียวกันเมื่อตีความทางกฎหมายแล้วต้องมีคนยื่นร้องแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าณเวลานี้ไม่มีใครสามารถบอกได้ค่ะว่าได้มีการยื่นยุบสภาไปแล้วหรือยังเพราะอะไรคะเพราะยังไม่มีนะคะพระราชกฤษฎีกาประกาศเรื่องยุบสภาออกมาแปลว่าณเวลานี้ยังไม่มีการยุบสภาค่ะ ตามกฎหมายการยุบสภาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเป็นผลก็ต่อเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาค่ะแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าในในกฎหมายพระราชกฤษฎีกายังไม่ได้มีการประกาศว่ายุบสภาแล้วนะก็แปลว่ายังไม่มีการยุบสภาค่ะเพราะว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่สภาสามารถประชุมกันได้สภาไม่ได้เดดล็อกค่ะและการที่จะเอาในเรื่องทางการเมืองไปดึงฟ้าลงมาต่ำนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งไร้ซึ่งกาลเทศะและไร้ซึ่งสติปัญญาความรู้ความสามารถในการที่จะตรองค่ะเพราะฉะนั้นอำนาจในการยุบสภาตามกฎหมายแล้วเป็นของนายกรัฐมนตรีถ้าคุณไม่ใช่แฟนคุณทำแทนไม่ได้ค่ะ มันมีของอีพวกที่ไม่นับถือ มันมีพวกที่ไม่นับถือดินฟ้าอากาศเท่านั้นแหละค่ะที่จะไปเอาเรื่องเสียเสียเน่าเน่าไปให้ดินฟ้าอากาศได้ใช้อำนาจเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ค่ะ ใครก็ตามแต่นะคะถ้าคุณไม่นับถือดินฟ้าอากาศคุณก็ไม่ได้จำเป็นที่จะพาประชาชนไปไม่นับถือท่านไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่ทำเนี่ยในสิ่งที่ลุแก่อำนาจไม่ใช่อำนาจของตนไม่ใช่อำนาจของตนดันเนี่ยพยายามในการที่จะดิ้นรนทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยนะคะจับมือก็สสมันไม่ร่วมกับมึงสสมันเห็นประสบการณ์ที่แพทองธารกระทำกับนะคะประชาชนชาวไทยสสเขาเห็นนะคะว่าณเวลานี้เนี่ยนะคะ คุณซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีมาสองคนตกงานทั้งสองคนและคุณผู้ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนอมินีของทักษิณแซ่อวยกระทำการอันใดก็ตามแต่ผิดกฎหมายแม่งทุกรอบผิดกฎหมายแม่งทุกเรื่องเพราะว่าพวกมึงไม่ได้ใช้กฎหมายแบบที่ตรงไปตรงมาแบบที่คนอื่นเขาใช้กันแต่พวกคุณเนี่ยใช้กฎหมายไปรับใช้บุคคลผู้ซึ่งลุแก่อำนาจใช้กฎหมายเนี่ยไปรับใช้ความคิดของทักษิณแซ่อวยและใช้กฎหมายไปรับใช้เพื่อนของทักษิณแซ่อวยซึ่งก็คือ uncle จากประเทศข้างบ้าน มึงใช้กฎหมายประเทศเราเนี่ยไปรับใช้ uncle ประเทศข้างบ้านดังนั้นก็แปลว่าพวกสสเนี่ยเขาก็กระโดดหนีหมดมันก็เหมือนซากหมาเน่า เมื่อหมามันตุย เมื่อหมามันตุยมึงคิดว่าเห็บมันจะเกาะซากหมาไหม หมามันตุยเห็บมันก็ต้องกระโดดออก พอจะเข้าใจไหมเปรียบเปรยเปรียบเปรยไม่ได้บอกว่าใครเป็นซากหมาจะไม่ได้บอกว่าแพทองธารเป็นซากหมานะจะไม่ได้พูดนะฉันแค่เปรียบเปรยว่าถ้าเกิดว่าหมามันตุยเขาเห็บเนี่ยมันก็จะไม่อยู่หรอกเห็บมันก็จะต้องกระโดดออกและฉันก็ไม่ได้เปรียบเปรยว่าใครเป็นเห็บกูไม่ได้เปรียบเปรยว่าใครเป็นหมาแต่ขณะเดียวกันแค่เปรียบเทียบให้ฟังเพราะว่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวความเข้าใจจะคลาดเคลื่อนและไม่ตรงกันดิฉันต้องการความชัดเจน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 ต้องการความชัดเจนเดี๋ยวจะเข้าใจไม่ตรงกันสรุปเลยนะคะจะตามนั้นเลย สัญญาณชัดเจนเปลี่ยน สัญญาณชัดเจนไหมเปลี่ยน ส่วนตอนนี้เนี่ยประธานสภาเนี่ยซึ่งเป็นคนของทักษิณแซ่อวยก็พยายามจังเลยที่จะ และพวกวิปทั้งหลายในสภาก็พยายามจังเลยที่จะไม่ให้สสนะคะเข้าไปทำการโหวตกลัวอนุทินจะได้เป็นนายกฉันไม่ได้เชียร์ว่าให้อนุทินเป็นนายกหรอกแต่ว่าทางเลือกในสภาผู้แทนราษฎรมันเป็นเอกสิทธิ์ของสสห้าร้อยคนถ้าห้าร้อยคนนั้นเนี่ยเขาจะโหวตผู้ใดผู้หนึ่งผู้นั้นก็จะต้องไปทำหน้าที่นายกแล้วผู้ที่ทำหน้าที่นายก เข้าไปแล้วทำหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารบ้านเมืองดูแลเศรษฐกิจบริหารงบประมาณแล้วก็มีการเนี่ยบริหารจัดการขับเคลื่อนอำนาจ ทางด้านรัฐะ นะคะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่มันต้องมีผู้นำของอาการบริหารอำนาจ แต่ถ้าเกิดไม่มีผู้นำในการที่จะไปบริหารราชการแผ่นดินมันก็จะมีแต่ปลัดซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นปลัดกระทรวงไม่ใช่ปลัดขิก ปลัดเนี่ยก็จะขับเคลื่อนเป็นลักษณะของรักษาการแล้วก็มันจะไม่สามารถอนุมัติงบประมาณอะไรใหญ่ๆโตๆออกจากคอรมอมาได้เพราะมันไม่มีคอรมอประชุมเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ นะณเทนี้เนี่ยมันจะต้องมีคณะรัฐบาลใหม่ และสภาสมาชิกสภาห้าร้อยคนยังทำการได้อยู่สามารถที่จะโหวตเลือก นายกรัฐมนตรีคนใหม่มาปฏิบัติหน้าที่ได้และไปตั้งคอรมอมาเพื่อที่จะเอาไปปฏิบัติหน้าที่ได้ แต่ปรากฏว่าตอนนี้มันมีการชิงไหวชิงพลิบ ของพรรคอาฉันพูดตรงๆตอนนี้มันมีการชิงไหวชิงพลิบกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าพรรคไหนมันจะมีพฤตินิสัยอย่างไรก็ตามแต่แต่ขณะเดียวกันมันทั้งหมดเนี่ยนะในสภาผู้แทนราษฎรห้าร้อยคนเนี่ยพวกคุณล้วนแล้วแต่ได้อำนาจไปจากประชาชนเพราะฉะนั้นห้าร้อยคนคุณต้องไปคุยกันว่าคุณจะเลือกใครเป็นนายกแล้วตอนนี้ตามกฎหมายมันมีอยู่หกคนคุณจะเอาคะแนนคนหนึ่งคุณก็โหวตแต่ไม่ได้หมายความว่าพอมึงเนี่ยไม่มีใครเลือก ชัยเกษมซึ่งของพรรคเพื่อไทยให้เป็นนายกคนที่สามของรัฐบาลของทักษิณแซ่อวยในรอบสองปี แต่ปรากฏไม่มีใครเนี่ยไปโหวตให้แต่มึงก็เลยจะชิงไปใช้อำนาจยุบสภาโดยที่มึงไม่มีอำนาจยุบสภาซึ่งแบบนี้เขาเรียกว่า เป็นการท้าตีท้าตุยแล้ว อำนาจยุบสภาจะไม่สามารถที่จะเป็นนิติกรรมถูกต้องตามกฎหมายได้ถ้าเพียงแค่คำว่ายุบสภาเพียงออกมาเป็นลมตดที่ออกมาจากปากของภูมิธรรมเวชยชัยหรือเป็นลมตดที่ออกมาจากปากของเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่อยู่จังหวัดสระแก้วถ้าเกิดทั้งหมดนั้นเป็นเพียงลมตดที่ออกมาจากปากคุณสองสามคนนี้ยังไม่ยังไม่ใช่นิติกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะคะการยุบสภาที่พยายามในการที่จะขู่คนนั้นขู่คนนี้ แล้วพยายามที่จะดึงเนี่ยนะคะ ดินฟ้าอากาศลงมาต่ำพยายามจะไปดึงดินฟ้าอากาศมาเกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งทั้งที่ดินฟ้าอากาศ ท่านไม่ได้ทำอะไรเสียหายแต่ดันไป ดึงดินฟ้าอากาศลงมาแก้ปัญหาการเมืองซึ่งเรื่องนี้ทั้งทั้งที่การเมืองเป็นเรื่องที่แก้กันในสภาได้อยู่แบบนี้เขาเรียกว่าดึงดินฟ้าอากาศลงมาต่ำ ลงมาคลุกฝุ่นกับการเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่ที่พูดคำว่ายุบสภา แปลว่าเป็นเพียงลมตดที่ออกมาจากปากของภูมิธรรมเท่านั้น เธอฉันจะบอกให้นะสงสารตะแว่น <laughs> สงสารสงสารตะแว่นตะแว่น แต่น้องแว่นฉัน นางก็ตะกะอะไรก็ไม่รู้กูก็ปวดหัวตอนแรกก็ไม่อยากจะไฟอะไรเท่าไหร่หรอกกูก็นั่งฟังไปนั่งฟังมาเอ๊ะเริ่มตะกะมันเริ่มป่วยอีกแล้วเนี่ย <laughs> นั่งฟังไปนั่งฟังมาโอ้ตะแว่นเอ้ยมึงเอ้าตะกะอืมกูก็ไม่อยากจะไฟอ่ะเนาะแต่ว่ากูอดไม่ได้จริงๆว่ะแม้ตะกะมึงเริ่มป่วยอีกแล้ว มึงจะไปเที่ยวข่มขู่พรรคการเมืองอื่นเขาว่าถ้าเกิดมันไม่ไม่มารวมกับเราแล้วจะเกิดนั่นเกิดนี่มึงจะไปขู่เขาได้ยังไงกันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาเป็นนะคะสสของปวงชนชาวไทยมึงจะไปขู่เขาได้ยังไงกันถ้าเขาไม่ไปร่วมกับถ้าเขาไม่ไปร่วมกับพรรคที่มึงชอบแต่ปรากฏมึงไปขู่เขาบอกว่าจะเกิดนั่นเกิดนี่นี่นั่นอะไรต่างๆอีนี่อีตอนที่พวกมันเนี่ยสะบัดมือสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบเนี่ยอุ้ยสะบัดบ๊อบอย่างเขินเลยตอนที่ตั้งรัฐบาลนะครั้งแรกอ่ะตอนที่ตั้งรัฐบาลน่ะช็อกมิ้นท์น่ะ ตอนที่ตั้งรัฐบาลเขาช็อกมิ้นท์น่ะมึงก็ไม่สนใจสิบสี่เสียงของเขามึงก็สะบัดบ๊อบไปแล้วก็ไปตั้งรัฐบาลแล้วจากนั้นปุ๊บก็เอาลูกมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็สะบัดบ๊อบใส่เขาอีกเอ้ยกูก็จำได้เนาะเสร็จแล้วปุ๊บอีกแป๊บหนึ่งพอเขาเนี่ยจะสะบัดบ๊อบใส่ตัวเองบ้างเสือกมาอ้างเรื่องสิบสี่เสียงกับสิบเอ็ดเสียงตามมารยาทแล้วถ้าสิบสี่เสียงจัดตั้งไม่ได้ก็ควรจะเป็นสิบเอ็ดเสียงเอาอีนี่ ก็ตอนคราวที่แล้วตอนที่มึงเนี่ย สลัดสิบสี่เสียงออกไปอะมึงก็ไม่แคร์เขาเหมือนกันตั้งสิบสี่เสียงตั้งสิบสี่ล้านเสียง เออมึงก็ไม่แคร์สิบสี่ล้านเสียงเขาเหมือนกันตอนที่มึงตั้งรัฐบาลเอาอีอึ่งขึงมาเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะมึงก็สะบัดบ๊อบใส่สิบสี่ล้านเสียงเขาเหมือนกันวันนี้สิบสี่ล้านเสียงของเขาก็จะไปจับมือกับอนุทินอนุทวยหรืออะไรก็ตามแต่นะอันนี้เนี่ยเราจะไปขัดศรัทธาพี่น้องประชาชนเขาได้ยังไงกันล่ะเธอเข้าใจป่ะและขณะเดียวกันตอนนี้สภามันยังดำเนินการได้อยู่สภามันยังไม่ได้พิการยังดำเนินการได้อยู่มีสภาก็ใช้ไปมีสภาก็โหวตไปขณะเดียวกันเรื่องยุบสภามันไม่ใช่อำนาจของเธอเมื่อการยุบสภาไม่ใช่อำนาจของเธอเธอก็จะดันทุรังยุบได้ยังไงกันล่ะ เขาไม่ได้เรียกว่าเถียงกันเขาเรียกว่าถกเถียงเขาเรียกว่าถกไม่เถียงเขาไม่ได้เรียกว่าเถียงกันจ้ะเขาเรียกว่าถกไม่ต้องเถียงเออ เออบางทีฉันก็มีความรู้สึกว่าไอ้พวกเด็กเสื้อส้มเนี่ยมันก็แบบว่าตีฝีปากน้ำลายแตกฟองในสภาได้ตอนนั้นน่ะพอเจอไอ้พวกผู้หลักผู้ใหญ่หัวงอกหัวดำขู่เอาขู่เอาขู่ตั้งแต่เป็นอีเด็กสิงตึงสิงตึงอะไรเงี้ยอู้โดนเขาขู่เอาขู่เอาคำถามก็คือว่าขนาดโดนไอ้พวกเสื้อแดงขู่เอาขู่เอาไอ้พวกเด็กเสื้อส้มเน่าไม่สามารถที่จะด่ากลับเขาได้สักคำหนึ่งมึงก็โดนแดงอะขู่เอาขู่เอาเก็บกินเก็บกินมึงอย่างเดียวอะขนาดขนาดยังไม่ได้ทันร่วมเลยอะมันยังขู่พวกมึงขนาดนี้อะถ้าเกิดมึงไปร่วมกับมันเนี่ยมันจะขนาดไหนอะมันก็เก็บคุณเก็บเก็บเก็บดอกเก็บเบี้ยมึงตลอดอะ เอออ่ะมาค่ะทุกคนจัดไปค่ะทีนี้มาที่กงโกโก้ค่ะทุกคนโกโก้หนึ่งซอง โกโก้หนึ่งซองนะคะโกโก้หนึ่งซองสามารถชงร้อนได้นี่ชงร้อนแบบนี้ได้ สามารถชงเย็นได้ใส่น้ำแข็งได้โกโก้หนึ่งซองนะคะอ่ะ เอ็มโกโก้ เอ็กซ์ เอส ดรมัลลิกาดรมัลลิกาอย่างนี้นะคะทุกคนอย่างนี้นะคะหนึ่งมันเป็นโกโก้ที่อร่อยเป็นโกโก้เข้มข้นผงโกโก้แท้นำเข้าจากประเทศบราซิลซึ่งบราซิลเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของการส่งออกโกโก้ไปทั่วโลกและดรมัลลิกาก็รอโกโก้จากบราซิลซึ่งได้มาแล้วและวันนี้เราผลิตมานะคะโกโก้โอเคพอมีโกโก้แหละจากนั้นปุ๊บก็จะมีโภชนาการตัวอื่นเธอเอาใส่แว่นตาแล้วอ่านโภชนาการซิว่ามีอะไรอยู่บ้างตรงนี้อ่ะมาค่ะโกโก้เท่าอ่ะมีโกโก้เท่าไหร่
อ่ะ ตัวนี้นะคะมี ตัวมันเล็กจริงนะนี่ มีโกโก้ สามพันหกร้อยสามสิบมิลลิกรัม
เออแล้วอะไร